ลงชั้นหนึ่งเดอผู้เรี่นเาบ้โที่นี่สบ้าโตทางาาะล่ทช้งขบวนรถสดจะมาระวังอันตรายาข้าลงวนรถและปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถสอดเสียสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่เว้นขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่3แและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่4หกต้นทางสถานีสุไหงโกลมและสถานีปันเต็มฟ้าสุดปลายทางสถานีกลางปุถเทนีวัดขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดเดินใช้บริเวณบันไดขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับการตลาดระยะไกลได้ค่ะ ขบวนรถไฟนี้เพื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครประบุรสถานีสารายาสถานีบางบึงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในการขับการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพระหว่างไปห็นที่ว่ามีการเดินาทางครั้งต่อไปการรถไฟงมีโอกาสและที่บริการท่านอีกขดขอบคุณค่ะ ออกทางนี้ใช้สถานที่ใหม่แล้ว